เอ้าร้องไห้ซะงั้น
ใครเนี่ย อันเนี้ยใครเนี่ย
นางฟ้า นางฟ้า
ถามหน่อยแม่มีลูกกี่คน
เออ เห็นว่าไปบ่อยปะ
ไปครั้งเดียว
เอาไปครั้งเดียว
อันนี้คือรูปทรงอะไร
อย่าพูดอย่า
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้ลูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
เขา
เดิมเลยอ่ะจะขอฉลองสามวันสามคืน
เนี่ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แต่ว่าคนที่เป็นประธานวันงานก็คือเพื่อนเขา เป็นคนรับปากว่าจะทำสมโภชสามวันแต่พอดีแม่เขาป่วยเป็นมะเร็ง
อ่าใช่
เขาก็เลยกลับ คือจบช่วง
หมายถึงคนที่ที่เป็นประธาน
ที่เป็นประธาน
เขาผ้าป่ามาถวายที่วัดทีนี้เขาขอสรุปจบวันนั้นได้ไหมฉลองเลย
ประหยัด
เลยเขาก็แม่เขาป่วยเขาอาจจะไม่ได้มาใหม่เขาให้เหตุผลอย่างนั้น ก็เลยฉลองวันเดียว
ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เกิดเกิดอาการ
แกก็เป็นก่อนนั้นมามั่งแล้วแต่มันหลังๆมาก็ถี่ขึ้นเรื่อย
ๆแล้ววัดที่เขาว่าเนี่ยมันอยู่ห่างจากนี้เยอะไหม
เนี่ย
เนี่ยตีนเขาเนี่ย
อ๋อลุงเนี่ยเหรอใกล้ๆเหรอแล้วแล้วเข้าไปไหมนี่นี่นี่ หมูมองไม่เห็นแต่ตา
ทางถนนนิดเดียวเข้าได้
เขา แล้ววันนี้เขายังไปวัดนั้นอยู่ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังไปอยู่
แล้วเกิดอาการ
ก็ไปเกิดอาการที่วัดอีกเหมือนกัน เมื่อวันพระที่ผ่านมานู้นนะก็ไปก็มีอาการ
ลองเข้าไป
เข้าไปด้านในก่อนครับ
อย่าท
ำมันเป็นยังไงยายบอกบอกไง
ลืมตาดิ ลืมตาคุยดิ
อ่ะลูกเขานั่งตรงนี้ไหมลูกนั่งตรงนี้ได้ถามข้อมูลลูกอ่ะ อ่ะเขานอนบ้านหลังนี้เหรอ
ค่ะหลังอยู่นี่
นอนหลังใหญ่เลย
อันนี้คือบ้านเขาทั้งคู่
บ้านเขาหลัง
บ้าน
แต่ทำบุญหนักมากเลย
ำมาดีใช่ไหม
ฮะ
ทำบุญเหรอ
เขาทำบุญหนักมากเหรอ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ขอโทษก่อนทำบุญหนักมากทำไมไม่ทำบ้านให้มันดูดีกว่านี้ไม่ได้บูลลี่นะ ทำไมเขาไม่คิดอ่ะ อ่ะป้าทำไมป้าไม่คิดอ่ะ อ่ะป้าก่อนที่ป้าจะไปทำบุญใหญ่อ่ะช่วยทำบ้านอ่ะให้มันดีกว่านี้ก่อนได้ไหม เราทำงานอะไรอ่ะ
ตอนนี้หนูเลี้ยงลูก
หนูเลี้ยงลูกแล้วปกติหนูทำงานอะไร
เป็นเซลล์ค่ะ
เป็นเซลล์ แล้วพอมีองค์แบบนี้ปั๊บเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นไหม
ดีดิ
อ่ะหนูพูดเององค์มันไม่รู้หรอกองค์ไม่ได้เหนื่อยกับเรา
ชีวิตแม่หรือว่าชีวิตหนู
ทั้งคนในคนในครอบครัว
ก็ ดีขึ้น
อ้าวทำไมไม่ช่วยคนในครอบครัวล่ะมาสั่นดิกดิกดิกอะไรอยู่ได้เนี่ย ต้องหาของ
ปากดีนะเธอเนี่ยปากดี
ไอ้คนนี้ปากดีกว่าฉันเองอาจจะถามมากแกปากดี
ปากดีนะ
ฮะ
ไหนมันเป็นยังไง
ปากดี
ตกกระดานกระดานเนี่ยสเต็ป
เราอยากเจอเธอมานานแล้ว
ใครเนี่ยใครใคร
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกถ้า
อะไร
ถ้าเมืองมนุษย์เนี่ยผมชื่อหมอปลาแต่แต่
แต่ใน
แต่ถ้าให้น้องไนท์มันดูเนี่ย ไม่ใช่หมอปลาเอ้าทำไมอ่ะ เอ้าก็ไนท์มันรู้อ่ะ
มันก็เชื่อมได้อะ
เออมันเชื่อมได้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
จะร้องไห้ทำไม เอ้าร้องไห้แต่ไง
ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
นางฟ้า นางฟ้า
ถามหน่อยแม่มีลูกกี่คน และอีกสองคนนะ
สองคนก็คือต่างทำงานค่ะ
ต่างทำงานแล้วพ่ออยู่ไหน
พ่อไปรับน้องชายค่ะน้องชายกำลังจะมา
แล้วพ่อทำงานอะไร
ก็ทำไร่ค่ะ
ไร่อะไรครับ
ทำไร่อ้อยค่ะ
แสดงว่าก่อนที่แม่จะมีอาการสั่นๆแม่ไปรับขันรับองค์เหรอ
คือแม่เขาเคยไปรับ
อ่ะไปรับมากี่ปีแล้วเอากี่ปี
แม่กี่ปีแล้ว
กี่ปีขยาย
ตั้งแต่ปีหกสอง
ขันพ่อปู่ยังไม่ถึงปี
ไม่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเราจะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย
ที่ควบคุมไม่ได้คือวันออกพรรษาพศหกสอง
หกสองไม่ก่อนหกสองเราไปรับอะไร
แม่ไปรับขันที่ ที่โคกเหล็ก
เคยรับขันให้ลูกชาย
แล้วตัวเราล่ะ
ตัวเราไม่ได้รับแต่ก็เอาไปคืนเขาแล้ว
เอารับแล้วไปคืนและยังมีขันอยู่ไหมตอนเนี้ย
ไม่มี
และที่บ้านบูชาอะไรอ่ะ ขอดูที่บูชาหน่อยก่อนดิ
ขันขันบนบ้านนะลูก
อ่ะอ่ะลูกลูกลูกสาวมาเนี่ยเลย
ลูกสาวลูกสาว นั่งตรงไหม
อีหนูหน้าอะไรลูก กดอะไรของใคร
นั่น
อ่ะให้เขามาแล้วก็ได้
แม่แม่
อันไหนจ๊ะ
ที่อยู่ตรงกลางที่ครอบแก้วอยู่ค่ะ
อ่าเป็นเขาเรียกอะไร
สารีริกธาตุเหรอ
อ่านั่นแหละจ้ะ ครูบาอาจารย์ให้มาครูบาอาจารย์วัดเขาพญาไท
กี่ปีแล้ว
ที่ในวัดที่นี่
อ๋อแต่อันนี้คือพานอะไรอ่ะ
อันนี้พอดีไปที่บอยนาคราช
เขาก็ให้รับ
ไม่ไม่ได้รับเขา
เขาให้
เขาเห็นไปที่ เขาเป็นร่างทรงปู่นาคราช
เออ
เห็นว่าไปบ่อยปะ
ไปครั้งเดียว
ไม่ได้บ่อย
เอาไปครั้งเดียว
อันนี้คือรูปทรงอะไรหมอดูเหรอ
ไม่ไม่ใช่อันนั้นหมอเทวดาที่จันเสนน่ะ
มีหมอเทวดาด้วย
ไม่ไปไปที่วัดเอ่อตำหนักเขาเขาก็แจกมา
อ๋อแล้วในถุงนั่นคืออะไรอ่ะ
ก็คือเตรียมตังไว้หวานทานบวชลูกหลานชาย
บวชเมื่อไหร่
วันที่สิบสองพฤษภาไหมคะ
จ้านี่แหละคือสาเหตุที่ว่าอยากเข้าโบสถ์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเราเข้าโบสถ์ไม่ได้
เข้าวัด
บวชที่ไหนบวชวัดปังนี้เหรอ
อ่า
ไม่ค่ะนครสวรรค์
บวชวัดลาดยาวค่ะ ที่ลาดยาววัดหนอง
แล้วไอ้วัดที่เรามีปัญหาที่ว่าเราเข้าไปไม่ได้เขามีโบสถ์ไหม
อันนี้เขา ไม่มีโบสถ์
ไม่มีเป็นนักสำนักสงฆ์แต่ว่ามีองค์พระใหญ่
เป็นวัดป่า เป็นวัดป่า
องค์พระใหญ่ที่
แล้วโบสถ์ใกล้ๆอ่ะที่ไหน
แกไป ไปวัดไหนก็ไม่ได้เลย
อ๋อ
แม่
อ่ะด้านนี้คือ
อันนี้คือไปเจอทหารที่เขาไปที่บอยนาคราชแล้วไปเจอเขาแล้วก็เป็นอย่างนี้เขาก็เลยแนะนำมาให้ป้าว่าเอ่อทำขันรับรอง
อันนี้ใน
ปู่ศรีสุโธ
กี่บาทเนี่ย
ไม่อันนี้เราทำเอง
ทำเองจ้ะเขาบอกให้ทำขึ้นมาเอง
เขาบอกมาว่าให้ให้เตรียมอะไรเราก็ทำเอง
อันนี้ทำเองไม่ได้ไม่ได้จ้างใครเลย เขาแนะนำคือทหารคนนั้น
อ่ะเดินดู พาไปที่สำนักสงฆ์เลย
ที่ต้นตอของเรื่อง
เออมันเริ่มจากตรงนั้นใช่ไหม
จ้าในศาลาวันที่
เอออยากรู้ว่าพอไปตรงนั้นแล้วมันเป็นไง
วันออกพรรษาพศหกสองเนี่ย เอ่อที่พระอาจารย์
แล้วมันก็ ผมมันปาก
อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ
เออ แปลกมากเลย แล้วมีวัดสังกัดไม่รับเฮ้ยมึงทำอะไรกันแปลกกว่าวะ นี่ตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
เออชาวบ้านเดือดร้อนแทนที่จะให้กำลังใจชาวบ้านบ้าไปแล้ว ฟ้าอะไรพี่นี่ พี่ได้คอนเทนต์มันเนี่ย เป็นสำนักสงฆ์ที่แปลกมากเลย
แปลกไงคะ
เขาบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า
ค่ะ
ไม่ให้หมอปลาเข้า
เขาไม่ชอบพี่นัทหรือเปล่า
ไม่ใช่
แกไปทำเหี้ยอะไรอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกเขาบอกว่าแฟรนไชส์วัดในแฟรนไชส์เขาก็ไม่ให้เข้า วัดในแฟรนไชส์ก็
แฟนชาย
วัดแฟรนไชส์สำนักสงฆ์ในแฟรนไชส์เขาก็ไม่ให้เข้า
อ๋อถ้าเป็นแฟรนไชส์เดียวกันเขาไม่ผมเข้า
ถ้าเป็นชายเดียวกันอ่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันอ่ะ
เขาบอกเขาบอกพี่ว่าถ้าสังกัดของเขาคือจะไม่ให้หมอปลาเข้าวัด
ค่ะ
ผมถามกลับ พวกคุณกลัวอะไรอ่ะ
มีอะไรข้างในอ่ะ
พวกคุณกลัวอะไรกลัวการตรวจสอบอะไรพวกคุณทำอะไร
ถ้าไม่ผิดจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อ
ถูก
ถ้าไม่ผิดผมจะยัดข้อหาให้พวกให้พวกคุณได้เหรอ
พอ ถ้าใจมีมโนธรรมก็คือต้องแยกแยะผิดถูกรู้จักให้อนุ
เดี๋ยวผมจะให้หน่วยงานตรวจสอบเองพี่
อ๋อไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุยแล้ว
อ่ะพี่อ่ะพี่รู้ได้ไงว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ
คุยกับหลวงพ่อเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวมันมันระแวงอะไรอ่ะ
เขาเขาไอ้แบบไม่อยากเป็นข่าว
ไม่ท่านเป็นสายพระ
เออ
เป็นข่าวอะไรอ่ะ
ปฏิบัติ
ไม่ไม่ไม่ได้มีความ
ดีคนรู้จักเยอะแยะจะได้
โอ้ย
เออ
มาร่วม
ไร้สาระพี่ถ้าพี่ปกป้องเดี๋ยวผมตัดตัดหมดเลยผมไม่สนใจหรอกเป็นหาอะไรเข้าไม่ได้อ่ะ
เออ
เออ แล้วมาช่วยคนแล้วมันมาหลอกแดกงบประมาณนี่พี่ อ่ะป้าอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
แต่พาถึงกลัวคนที่
แกไม่ยอมใส่
ฮะ
แกไม่เจ็บเท้าเหรอแกไม่ยอมใส่เท้า
ดูดูดูอยากรู้จุดเริ่มต้นเดียว
พี่ลองปล่อยก็เดินเองดิ
ปกติอ่ะ คือปกติไม่ได้ไม่ได้แบบนี้
ไม่เดินเร็วอ่ะ
เรานะ
เขาไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ได้ล้มไม่ล้มล้มคนนั้นเองครับ อ่าแกชื่ออะไรนะแม่ชื่ออะไรนะ อันนั้นคือพญานาคที่แม่ซื้อมา
ใช่ค่ะ
ซื้อมานานยัง
นานแล้วค่ะ
พอปีหกสองเป็น
ซื้อเมื่อปี หกห้า
เย็นอายนามีสติยังมันเป็นไงตอนเนี้ย
ดีแล้วจ้า
แล้วมันเป็นไงพอเวลาจะขึ้นมามันต้องเกิดการอายนาคุมตัวเองไม่ได้เหรอ
จ้าคุมไม่ได้
อ่ะแล้วถ้าเปิดบทชุมนุมเทวดาตรงเนี้ยยานาเกิดอาการไหม
เออเอาเอามาเปิดเอาเครื่องมาเปิด
ให้น้องเปิด
อ่ะลองลองเปิดดิ
เปิดชุมนุมเทวดา
ตกมันไม่รู้เรื่อง อ่ะเปิดเลย
ไปเลยไปเลย
ไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆเราไปใกล้
เว็บบอลดูปะ อืมอืม
พอแล้วแหละเขาเปิดแล้วไม่ต้องไปเยอะก็
เปิดเสียงดัง
เปียกทิ้งไปเลย เขาตีตัวเองแบบนี้บ่อยไหม
ค่ะถ้าถ้าถ้าแบบเจอบทสวดอย่างเงี้ยค่ะ
จะตีตัวเอง
จะ
เราเคยถามไหมว่าตีตัวเองเพื่ออะไร
เขาไม่สื่อสารไม่คุยกันเลย
เยนาเยนา เยนาเป็นไงไหม เยนามันเป็นไงลองพูดดิ ลองพูดออกมาดิมันเป็นยังไง ทำไมมันถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ลองลองพูดมาดิ
เป็นเทวดา
อ่ะเป็นเทวดาและไม่ร้อนเหลือตั้งสี่สิบสององศาเนี่ย ไม่ร้อนบ้างเหรอ
แดงแล้วนะคะ
เป็นไร แล้วเป็นเทวดาจะไม่ให้คนกันในครอบครัวเนี่ยเป็นคนรวยล่ะ ฮะ เราเป็นเทวดาไม่ให้คนในครอบครัวเป็นคนรวยมั้งอะ
สมโพธิ
ฮะ
สมโพธิก่อนสิ
พูดก่อน
สมโพธิ
เอา เอาถ้าสมโพธิกูต้องเสียเงินอีกอะจากจนอยู่กูโคตรจนนี่ทีเนี้ย
อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ
พูดเยอะก็เปลืองน้ำลายไง
อย่าพูดเยอะ อย่าพูดโกหก
ละครแนวไหนจากจากวงวงหรือว่าแนวอิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์ตอนเย็นที่เอาสาร
อ๋อถ้ามีแบบฤทธิ์เดช
มันจะมีคาถา
อ๋อจะมีคาถาปั๊บขึ้นเลย
เราก็นั่งดูแล้วก็จะมีอาการบ้าง
เขาขึ้นแล้วตา
มีอาการแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงขนาด
อ่าไม่ถึงขนาดนี้
มีแค่มีอาการเฉย
นี่ถือว่าถือว่าเป็นมากมากกว่าที่ทำข่าวตอนแรก
เออ
หนักกว่า ใช่ไหมพี่
ใช่
ไหนเป็นเทวดาลองแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้คนชาวบ้านเขาดูดิว่าเราเหาะได้เราเหาะจากเทวดาลงมาไงอ่ะจากสวรรค์อ่ะอ่ะเราเหาะขึ้นไปแล้วเราเหาะลงมา เอาเมื่อกี้บอกเป็นเทวดาเอาลอง
ทำฝนตกเลยไหม
เอาลองลองอ่ะ
ร้อน
เออ ทำให้ฝนตกแม่งอะไรง่ายๆไป
เออทำฝนตกดีกว่ามันจะได้เย็นๆ
เอาเป็นเทวดาให้ฝนตกหน่อย ไม่ได้อีก เนี่ย แกไม่ควบคุมตัวเองแกคอยตามในสิ่งที่เขาบอกแกว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นพี่เข้าใจความหมายไหม
ๆเข้าใจค่ะแต่ว่า ใครใครเป็นคนบอกแม่ว่า คือที่แม่เขาเป็นอยู่คือ คือเขา เขาอันนี้เอง ไม่มีใครไปบอกว่าแม่เป็นแบบนี้
เขามีความเชื่อ เขามีความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเขาเคยพาลูกเขาไปรับขันไหมล่ะคนที่พาลูกไปรับขันแสดงว่าเขามีความเชื่อว่าลูกเขาอะต้องมีองค์แล้ว
คือไปรับขันนี่คือไม่ไม่ได้รับสั่งรับขันเพื่อรับองค์แต่รับขันเพื่ออยากให้หาย
มันไม่ใช่ คนที่รับขันเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาอะต้องให้องค์อะมาปกป้องรักษาเขา อ่ะทีเนี้ยพอมันพอมันเกิดความคิดแบบนี้ปั๊บมันก็ทำให้เขาเนี่ยคล้อยตามไปแล้ว อ่ะแล้วให้สังเกตที่บ้านเนี่ย อ่ะเข้าใจว่าคนชอบทำบุญเนี่ยมันมันไม่ผิดหรอกแต่บางอย่างพอไปทำบุญแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความคิด กับสิ่งที่มันเป็นจริง ไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีแต่มันต้องมีสติไม่ใช่ทำบุญแล้วอย่างขาดสติอ่ะผมถามกลับ แกยังอ้างว่าแกเป็นเทวดาทั้งทั้งที่ เป็นเทวดาทำไมไม่เสกให้คนในครอบครัวเนี่ย รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่สามสิบล้านเลยล่ะ มันก็ทำไม่ได้เราต้องรับจ้างอยู่ คือไม่อยู่กับโลกความเป็นจริงอยู่กับโลกที่จินตนาการว่าฉันต้องเป็นแบบนี้ฉันต้องเป็นแบบนั้น เข้าใจไหม เนี่ยแกต้องโดนล้างเขาเรียกว่าโดนล้างสมอง อ่ะแล้วทำไมมีความเชื่อเรื่องเทวดาล่ะ อ่ะลองบอกหน่อยอ่ะ ทำไมแม่มีความเชื่อเรื่องเทวดา
เมื่อกี้แกบอกแกเป็นเทวดา
อ่าแกบอกแกเป็นเทวดา
แต่ตอนนี้
แต่ไม่ใช่แม่
ตัวนี้
พูดเนี่ย
ป้านาไง
อ่ะอ่านั้นให้เทวดาลงใหม่เดี๋ยวผมจะเอาไฟจุดดูเทวดาจะร้อนไหม
ต้องพิสูจน์ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ามันต้องพิสูจน์กันว่าเทวดาจริงหรือเปล่า
อาจารย์ก็พิสูจน์มาตั้งสี่ปีแล้วจะมาเจอหมอปลาพิสูจน์อีก
ผมจะเอาไฟตามเลยถ้าเทวดาปั๊บเนี่ยไม่กลัวไฟ
อาจารย์คนไหนพิสูจน์
อาจารย์คนไหนพิสูจน์อ่ะอาจารย์คนไหนพิสูจน์อ่ะ
คนที่นี่ใช่ไหมคะอ๋ออาจารย์ที่นี่พิสูจน์ว่าเป็นเทวดา
ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่
เขาพิสูจน์ว่าไง
ก็ที่เป็นอย่างนี้ไงก็คือปล่อยปล่อยเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าเราเป็นเทวดาเป็นแบบนี้นะ
ไม่ไม่พระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าแม่เป็น
ที่ว่าหลุดหลุดอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่ไปตรงนั้นมาก็คือหลุดมาตั้งแต่ปีสี่สองสี่
หกสอง
สองสอง
เนี่ย
ก็แค่หาปัจจัยมาทำตรงนี้
เงินไม่ใช่การแก้ปัญหาคุณป้านาเงินไม่ใช่การแก้ปัญหา
เขาต้องการสมโภช
ก็แค่นั้นแล้วมันก็เหมือนทำบุญด้วย
มันจะสมโภชหรือไม่สมโภชนั่นมันอยู่ที่ใจเราทุกคนแหละครับบางคนก็ไม่ต้องตัดพิธีกรรมอะไรใหญ่โตนะแต่ใจเขาบริสุทธิ์เพราะใจเขาคิดเขามั่นคงอ่ะ
หมอปลาคำว่าสัจจะป้าก็ป้า
แกไปยึดติด
ก็ป้าก็ถามครูบาอาจารย์หลายองค์แล้วว่า
แกไปยึดติดอ่ะ
คำว่าสัจจะ
แต่สัจจะ
ผมถามกลับ
แต่ป้าไม่เกี่ยวนี่ป้าไม่ได้บอกรับนี่เพราะองค์ที่มาลงป้า
เออป้าป้าไม่ได้เป็นคนไปรับเขามา
อ้าวถ้าถ้าองค์ที่
แต่สัจจะเนี่ยคือคนที่รับอะไม่เกี่ยวกับป้านะคือคนอื่นเนี่ย
แกไปยึดติดตรงนั้นเยอะอะพี่โดนล้างสมองว่ามึงต้องทำให้สำเร็จไม่สำเร็จมึงจะเป็นนู่นเป็นเนี่ยแต่วันนี้คนที่น่าสงสารมันคือคนในครอบครัวและป้านาพอเห็นเป็นแบบนี้
ก็ป้าจะไปกับหมอปลาแล้ว
ได้ผมผมยินดีทั้งนั้นแหละเดี๋ยวผมจะไปล้างสมองให้กลับมาใหม่
จ้ะยินดีจ้ะ ชินนะ นะคะขึ้นองค์พระใหญ่แม่จะถอดทันทีรองเท้า
สบายใจบ้างไหมคะ
ก็สบายใจถ้าเป็นป้าก็ปกติ
ค่ะ มั่นใจว่าหายแน่นอน
หาย
เพราะหมอปลา confirm มาแล้วค่ะว่าหายแน่นอนตอนนี้กี่วันก็ยอมแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยอมก็ได้แค่สิบป้าไม่ได้ดื้อ
ค่ะ
ป้าไม่ได้ไม่ได้ดื้ออะไรคืองานก็
ขอบคุณมากค่ะโชคดีนะคะหายไวนะ
โชคดีทุกคนนะลูก
ป้าเป็นไงเครียดไหม
ไม่เครียด
ดีใจไหม
ก็ดีใจว่าจะไปหาย
ยิ้มแย้ม
เพราะว่าทุกคนบอกให้ส่งกำลังใจให้ป้าหายทุกคนที่มา
ตอนนี้เป้าหมายเราคือหายแล้วกลับมาทำอะไร
ก็สร้างกุศลต่อ
อ่าแล้วมางานอะไรงานเรามางานบวชหลานไม่ใช่เหรอ
บวชหลาน
อยู่ได้นะสิบวันแป๊บเดียว
ใช่
ค่ะ
ป้านานะ
สบายใจไหมวันนี้อ๋อป้านาหมอปลามาวันนี้ดีใจไหม
ก็ดีใจที่แต่
แปลก ไม่ใช่ว่าคนโดนองค์ลงแปลกพระแปลก
ค่ะ
เพิ่งรู้วันนี้ว่าวัดมีแฟนชาย เพราะวัดในสังกัดเขาเขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่หมอปลาเข้า เฮ้ยผมก็แปลกเว้ยเฮ้ย ทำไมไม่ให้เข้าเพราะอะไรอ่ะคุณทำอะไรกันหรือเปล่าเพราะเราพระดีๆใครเขาจะไปวุ่นวายล่ะใครที่เขาจะไปยุ่งล่ะเขาก็ต้องหลักความตรงพระดีๆอยู่แล้วแปลกมันไม่ได้แปลกกับเคสแปลกกับพระนี่แหละครับวันนี้
อืมค่ะแต่ว่าปรากฏว่าก็คือได้เข้าไปแหละ
พอได้เข้าไปเข้าไปก็ยังแปลกอีกแปลกกับเจ้าหน้าที่ที่นี่อีก เอ๊ะมันมันมีอะไรแปลกๆกันที่เนี่ย ทีนี้ผม ก็แปลกหลายเรื่องเช่นได้ข่าวมาว่าสมมติว่าใครชาวบ้านแถวนี้ เคยไปหาผม จะไม่สามารถเข้าบ้านเขาได้อีก เฮ้ยมันคืออะไรวะคุณทำอะไรกันอยู่ตัวเนี้ย คือผมผมบอกกันว่าผมไม่มีผลประโยชน์มีแต่ว่าถ้าใครกำลังโดน คนมาหลอกหรือจะเสียผลประโยชน์ให้กับคนอื่นเนี่ยพวกนี้อดแดกแน่นอนเพราะเราไม่ยอมเราพยายามเอาหลักความเป็นจริงเนี่ยอธิบายเราสอนเขาเพื่อให้อยู่กับโลกความเป็นจริงไม่ได้อยู่กับโลกเพ้อฝันและโลกตอแหล
ค่ะ
เนี่ย
หมอปลาเราเคสป้านาเป็นไงบ้างวันนี้ป้านา
ผมบอกแล้วป้านาสำหรับผมอะ ผมเจอบ่อย
ค่ะ
องค์มาอยู่อ้างเป็นเทพอ้างเป็นเทวดาแต่พอให้เสกให้เหาะลงมาจากสวรรค์ก็ทำไม่ได้
ค่ะ
ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ควบคุมตัวเองเขาเพ้อเขาปล่อยไปตามสิ่งที่เขาเคย ได้รับมา เขาเรียกว่าการล้างสมองครับพวกนี้
ค่ะก็คือไม่มีอะไรมาสิง
ก็ผมมีวิธีการเพราะที่บ้านผมเยอะอยู่แล้วเคสลักษณะเนี้ยอย่างเช่นบางคนเนี่ยอ้างว่าเขาโดนน้ำมนต์ปั๊บเขาร้อนเขาลนเขาอยู่ไม่ได้ เราเคยพิสูจน์ครับเอาน้ำเปล่าเลยแล้วแกล้งมันคือน้ำมนต์เก้าวัดพอสาดปั๊บก็ร้องเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะคุณโดนล้างสมองเลยว่าพอโดนน้ำมนต์ คุณก็จะเกิดการกรีดร้องก็เหมือนเคสเนี้ย เพราะคุณสร้าง story มาแล้วว่าถ้าคุณเจอพระคาถาหรือคุณเจอบทสวดมนต์แปลกๆโดยเฉพาะชุมนุมเทวดา คุณก็เกิดอาการองค์ลงไง
เหมือนตั้งจิตไปแล้วว่าว่าจะเป็นอย่างนั้น
ซึ่งเคสมันเนี้ย
แล้วยังจำเป็นจะต้องสมโภชอีกสามวันสามคืนไหมคะ
คือ แล้วแต่นะแต่ถ้ามุมมองผมอะ เราไม่มีตังค์อะ เราไปกู้หนี้ยืมสินอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีความสุขเหรอ เห็นชาวบ้านไปกู้หนี้ยืมสินมาสมโภชพวกคุณอะฮะผมผมผมถามกลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแต่ต้องช่วยเหลือคนไม่ใช่เหรอมีแต่ทำให้คนสุขกายสบายใจไม่ใช่เหรอไม่ใช่ว่า ชาวบ้านเป็นหนี้เฮ้ยคุณต้องมาสมโภชให้ครบ เฮ้ย คุณอย่าพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับ คุณเลิกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วคุณมาเป็นชาวนาชาวไร่มั่งแล้วคุณจะรู้ว่ามันเหนื่อยยังไงเงินแต่ละบาทมันหายากนะครับ
ค่ะหายไหมไปอยู่กับหมอปลา
หายแน่นอนครับ
ตั้งเป้าไว้กี่วันเดียว
สิบวันเองฮะ เพราะว่าต้องหายก่อนที่แกจะต้องบวชหลานแกอยู่แล้ว เพราะว่าวิธีการช่วยแกบอกว่าแกเข้าโบสถ์ไม่ได้ผมก็จะพาไปในโบสถ์เลย และพาไปในโบสถ์หลายวัดด้วย
ค่ะ ไปจนกว่าจะหาย
ก็ต้องหายก่อนที่แกต้องกลับมาบวชหลานแก
ค่ะ
นะ
มีสองคนครับ ช้าหน่อยช้าหน่อย ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแม่ค่อยๆขึ้น
นั่งหลังเลย
นี่ถ่ายกูก็ถ่าย
ได้แล้วเรา
ค่ะ
นั่งนี่เลยค่ะ